โปรดอาริยธรรม ดับโรคร้ายโควิด อาริยธรรม ว่างนิ่งสงบ มหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์ รู้แจ้งแห่งความจริง ในสรรพทุกสิ่ง ให้ความดี ความรัก ความเมตตา สูงสุดประเสริฐยิ่ง ให้อภัยไร้เบียดเบียน ตื่น เหนือการ เบิก บาน อิ่ม เอิบ ปิติสุข อันเป็น นิรันดร์ ขอให้ทุกๆท่านหมั่นสวดภาวนาเถิด จะรอดพ้นปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด อย่างแน่นอน สถานปฏิบัติอริยธรรม พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด